Musician หรือว่านักดนตรี
วงดุริยางค์นั่นแหละ
ตัวคลาสนี้นั้นคือคลาสที่ถูกมองข้ามมากที่สุด
ก็ดูดิมัวแต่เปิดเพลงอ่ะ ไม่ช่วยเพื่อนร่วมทีมบ้างเลย
แต่ก็นะเพื่อใครไม่รู้ฮะ แต่ละคลาสแต่ละหน้าที่ล้วนมีหน้าที่ของมันอยู่ และไม่มีใครรับประโยชน์ทั้งนั้น
นับกันก็ด้วยใช่ไหม
ก็ใช่ไงฮะ จะเป็นสำหรับ Endless มากสำหรับ Musician นั้น เพื่อใครไม่รู้ฮะ Musician มีอยู่จริง และผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันฮะ เวลาเดินทับ Musician นั้นชอบนำหน้า
มันควรอยู่ด้านหลังไม่ใช่เหรอ
และพอนำหน้าปุ๊บใช่ฮะ โดนยิงแห้งก่อนเพื่อนเลย
แล้วทำไม Musician ต้องนำหน้าด้วยอ่ะ
เออไปถามนู่นเลยฮะ History World ไปถามเลยปะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย และก็แน่นอนว่า Musician นั้น ในปัจจุบันมันถูกลดบทบาทลงมา และคุณนั้นสามารถเห็นพวกเขาได้ในงานสวนสนาม
Victory Day ด้วยใช่ไหม
เออมันก็ใช่แหละฮะ แต่สำหรับในเกมนั้น Musician นั้นถือว่าจำเป็นอย่างมาก และในวันนี้ผมจะมาสอนเล่นเอง วิธีการเล่นดนตรี ฮะ ไม่รู้จริงดิ
เดี๋ยวนะไม่จะมีคนไม่รู้อีกเหรอ
อ่า งั้น Tawari ช่วยแก้ไม่รู้ให้หน่อยดิ
อ้ายก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไอ้ไม่รู้อ่ะสอนหน่อยเดสอนหน่อยเด
วิธีการเล่นดนตรีนั้น หยิบเครื่องดนตรีของคุณขึ้นมา กดปุ่มโจมตีเพื่อเลือกเพลง เลือกเพลงที่คุณชอบซะ กดโจมตีอีกรอบเพื่อเล่นเพลง มันจะมีมินิเกมโผล่ขึ้นมา ให้คุณนั้นกดตามจังหวะ โดยจังหวะที่ว่านั้นคือ ไอแท่งอะไรสักอย่างที่มันขยับเนี่ยแหละ ถ้าหากว่ามันมาตรงกลาง ให้คุณนั้นกดโจมตีได้เลย
หรือไม่ก็ฟังจากเสียงก็ได้นะ มันจะมีเสียงติ๊กจั่วถ้ามันติ๊กปุ๊บคุณสามารถกดปั๊บได้เลย
นั่นแหละฮะคือวิธีเล่น Musician
What the hell?
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เอาล่ะ ทุกคนรู้กันหมดแล้วเนาะได้เวลาพูดถึงเครื่องดนตรี Fife หรือ Pipe ก็ได้ฮะ
มันคือกลวยนั่นแหละ
ความสามารถของมันนั้น ถ้าหากว่า Musician เป่าขลุ่ย หรืออะไรที่คล้ายกัน
ใช่แบ็คไปปะ
มันจะทำให้การ reload กระสุนไวขึ้น โดยจะไวแค่ไหนขึ้นอยู่กับคนเป่าขลุ่ย โดยมันจะเป็นตามนี้
รัสเซียทำไรอ่ะ
ซึ่งถ้าหากว่า Musician เล่นเพลง แต่ด้านเล่นห่วย มันจะเป็นตามนี้ แล้วถ้าหากว่า Musician เล่นดี
อันนี้เปรียบเทียบ ไวขึ้นไหมล่ะ
สำหรับระยะ buff นั้น ผมขออิงจากตรงนี้แล้วกันฮะหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งเมตร ด้วยระยะที่คุณสามารถรับ buff ได้ ระยะนั้นคือสิบเมตร เพราะถ้าหากว่าคุณเดินห่างออกนิดนึง
ปั๊บหายแล้วจ้า
และพิเศษสำหรับขลุ่ย หากคุณนั้นเป็น sapper ขลุ่ยจะสามารถ buff คุณได้ ทำให้คุณนั้นสร้างไวขึ้น หลักๆคือขลุ่ยนั้นจะเหมาะสมกับแผนที่ที่เน้นปืนเป็นหลัก และเน้นการก่อสร้างที่ไวด้วย ยกตัวอย่างเช่น Catacombes de Paris คูปช่วงท้าย วาโดฮุสฟอร์เทส
แล้วก็แน่นอนอเลสจ้า
drum หรือว่ากลอง ในชีวิตจริงนั้นคุณสามารถเห็นได้ทั่วไป แต่ในเกมนั้น buff ของมันคือทำให้คุณนั้นเต melee ไวขึ้น
มันคือปั๊บระยะไกล เห็นได้ชัดเลยฮะ
ระยะ buff กลองนั้นเหมือนขลุ่ยเป๊ะ อ่ะนี่ผมแถมให้
แถมอะไรอ่ะ
ในกรณีที่คุณอยากเล่นเพลงที่ musician คนอื่นเล่นอยู่ คุณต้องอยู่ใกล้ musician ของคุณ ในระยะ สามสิบ หรือ หก เมตร
Stop that useless noise! You'll hurt yourself.
Bugle อ่านแบบไทยคือ Bugle
หรือว่าแตรนั่นแหละ
โดยการใช้งานนั้นจะแตกต่างจากขลุ่ยและกลอง หากว่าคุณถือไว้ คุณจะไม่สามารถใช้งานอะไรได้ และในระหว่างนั้นเอง จะมีหลอดพิเศษโผล่มา อยู่ที่ด้านขวาล่างของจอ และหลอดนั้นจะเพิ่มขึ้น หากว่าคุณนั้นโจมตีซอมบี้หรือคานิบาล
สมมติว่าหลอดเต็มแล้ว
ซึ่งเมื่อการเป่าเสร็จสิ้น ผู้เล่นที่อยู่ไกลๆ จะได้รับออร่าสีแดง พร้อมกับรับ buff Bugle Boost ทำให้ damage ทุกชนิดแรงขึ้นสองเท่า
เอามาไปลงนรกซะ
ระยะเวลา buff ยี่สิบ วินาที ระยะแตรคือ หกสิบ หรือ สิบสอง กิโลเมตร
ระยะไกลกว่าฮะ
โดยสำหรับแตรนั้นมีไว้สำหรับเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของ Musician
แบบยังไงอะไม่อยากเปิดเพลงแล้วว่ะอยากถือดาบซัดหน้าศัตรูมากกว่าก็นะปักเกอร์ไปเลยจ้า
และก็แน่นอนว่านอกจากสามอย่างที่บอกมาแล้ว ยังมีเครื่องดนตรีอีกสองอย่างที่คุณนั้นไม่สามารถเล่นได้ผ่านช่องทางปกติ
ว่าแต่มีอะไรบ้างล่ะ
อย่างแรกคือ Bagpipe หรือปี่สกอต
สกอตแลนด์ forever
คุณสามารถใช้งานได้โดยการซื้อ Game Pass Regiment Pack หนึ่ง เพื่อปลดล็อกหน่วย forty-second Regiment of Foot
ชาวสกอตแลนด์จ้า
เปลี่ยนชื่อจาก Musician เป็น Piper buff ทุกอย่างนั้นอิงจากขลุ่ยหมด รวมถึงเรื่องระยะ buff ด้วย
แล้วทำไมคนถึงอยากได้กันน่ะ
เอาไว้ง่ายฮะ เพลงมันเสียงดัง มีไว้สำหรับปั่นคนเล่นโดยเฉพาะเลยฮะ Lute
และภาษาไทยค่ะเพน
วิธีการได้จะมีสองแบบหนึ่งเลยคือคำสั่ง give ตรงๆเลย หรือว่าสองใช้คำสั่ง worldwide เพื่อปลดล็อกชาติทั้งหมดที่มีในเกม หนึ่งในนั้นคือ Kingdom of French
ราชอาณาจักรฝรั่งเศส
ซึ่งเมื่อคุณนั้นกดเข้าไป Musician นั้นจะกลายเป็น Bard
นักกวีจ้า
และถ้าหากว่าคุณกลายเป็น Bard เมื่อไหร่ คุณจะได้รับ lute ทันที และเพลงที่ lute สามารถเล่นได้นั้น มีอยู่เพลงเดียวคือ Air de Cour โดยที่ buff ของ lute นั้นมันจะแอบโกงหน่อยฮะ มันสามารถให้ buff ตีเร็วของกลองได้ มันสามารถให้ buff โหลดเร็วของขลุ่ยได้ อ่า แล้วก็ใช่ฮะ buff สร้างเร็วด้วย
ทำได้ทุกอย่างเลยฮะ
เอาไว้ง่ายฮะ โกง โกงแบบโกงเลยอะส่วนเรื่องเพลงของ Musician นั้น ผมได้ทำคลิปไปแล้วฮะ
ก็นะไปดูกันได้นะ
และก็สุดท้ายฮะ Runner หากว่า Runner เข้ามาหาคุณในระยะ buff ของ Musician เมื่อ Runner วิ่งเข้ามา มันจะเปลี่ยนเป้าหมายทันที
ลันเนอร์เกียรติดนตรีอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณยืนนอกระยะ มันก็เล่นคุณยายถามได้ อ่า แล้วก็คลิปนั้นฮะ ผมเริ่มเพลงจากบาเวเรีย เพราะฉะนั้นก็เอามาใส่ในคลิปนี้นี่แหละ ถือว่าปิดท้ายนะ โอเคเจอกันไปละ
อ่าโอเค บ๊ายบาย